ครับสวัสดีครับผมแบงค์ไทยสัตว์ปราบครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่
139ครับ
มาสอบเกินไป
จุดเจ็ดครับ
คุมมากี่โลน้ำหนักนี้
5 โลครับ
ครับเราซ้อมอยู่ที่
ปออินครับ
ก็มาอยู่ได้กี่ไฟต์แล้ว
5-6ไฟต์แล้วครับ
เป็นไงผลงานช่วงหลัง
ก็ถือว่าดีครับ
<laughs> ก็มีสลับกันไปเนาะ
ดี ครับครับสลับกันไปครับ
ล่าสุดเราไปชกที่ไหน
ที่นี่ครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้ครับ
ไปแพ้ด้วยอะไรวันนั้น
<laughs> น่าจะเขา
ก็คือเขาใหญ่อะเนาะ
ใช่ครับ
แล้วพรุ่งนี้ต้องเจอกับใครครับ
คาเฟ่สีคิ้วครับ
เคยเจอกันไหม
เคยเจอครับ
เจอที่ไหน
ที่อ้อมน้อยครับ
เป็นไงวันนั้น
ผมชนะน็อกครับ
ไปน็อกเขายังไง
สองครับ
เขาบอกเขาจำไม่ได้เลย
<laughs>
เราไปปิดเกมเขายกสองไวเลย
ใช่ครับ
เราไม่ยืนคุยเลยเหรอ
ไม่ครับ
อัดเลย
ใช่ครับ
แล้วพรุ่งนี้วางเกมวางแผนไงดี
ก็เรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เราเลยก็คือใครเชียร์เรานี่3 ยกแรกขอไปก่อนเลย
ตามสไตล์เลยครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้ว 4-5
ค่อยว่ากัน
<laughs> ไม่เอาแบบไฟแล้วนะ
ไม่เอาครับ
เอาเราอายุเท่าไหร่แล้ว
25ครับ
คนจังหวัด
101ครับ
ไปปล่อยกิโล
68ครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยสไตล์ดุดันครับ
เราถนัดซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
สูง100
66ครับ
เราชกมวยทั้งหมดประมาณ
100 ครั้งครับ
ฝากพี่น้องค่อยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ครับฝากเป็นกำลังใจเชียร์แบงค์ไทยพร้อมนะครับ สิเฮ็ดเต็มที่ครับสู้ๆครับลุย
นะโอเคขอบคุณครับต้นไหนครับ
สวัสดีครับผมเพชรสีคิ้วกองสจวิชิตแปดริ้วครับ
หรือว่ากอกับบรรณาเดิมนะ
ครับผม
วันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่เรา
139ครับ
โอ้ใหญ่เลยนะ
ครับ
ปกติเราชกเท่าไหร่อ่ะ
136ครับ
ยังไม่ถึง139เลยนี่คือ139ครั้งแรกไหม
ครับ อ๋อหลายครั้งแล้วครับ
หรือว่า เคยต่อยใหญ่อยู่แล้ว
ใหญ่
แล้วพรุ่งนี้ต้องเจอใครครับ
เจอกับแบงค์ไทยครับ
เคยเจอกันไหม
เคยเจอกันที่อ้อมน้อยครับวันนั้นพลาดแพ้น็อกยกสองครับ
อ๋อ ไปโดนอะไรรู้ตัวไหม
ไม่
ไม่รู้เลยแต่พอไปดูรีเพลย์เราไปพลาดโดนศอกนะ
โดนสองครับ
วันนั้นเรายังไงต้นๆก็คิดว่าจะดูไปก่อน
ครับ
แต่เขาไม่ดูเลย
ครับแล้วไปติดไปแลกกับเขาด้วยครับ
ก็คือกะว่าถ้าเขามาเราก็รอสวนเลยแต่กลายว่าเราไปพลาดก่อน
ครับ ครับ
แล้วพรุ่งนี้วางเกมวางแผนไงดี
อ๋อก็ ดักเตะดักแทงกันก่อนครับถ้าวงในก็ดักแทงเอาครับ
ก็คือไม่วู่วามแล้ว
ไม่ครับ
แล้วไฟนี้มาเก็บตัวที่ไหนครับ
สจวิชิตครับ
มาอยู่ที่นี่กับพงศิริด้วยกัน
ครับผม
คู่บ้างผู้ซ้อมมีใครบ้างตัวใหญ่เนี่ย
อ๋อ พี่จรวดศึกพี่ สาตาวแล้วก็ พี่พงศิริ
ก็ตัวใหญ่เลยเนาะเก็บตัวกี่วันไฟนี้รวมๆแล้ว
4 อาทิตย์ครับ
4 อาทิตย์ได้นะน้ำหนักนี้เราต้องคุมไหมเนี่ย139
คุมนิดเดียวครับ
คุมนิดเดียวนะประมาณ
2 โล 3 โลครับ
2-3 โลนะสบายๆเนาะ
ไป
คิดว่าน้ำหนักนี้ห่วงเรื่องแรงปะทะไหม
อ๋อห่วงนิดนึงครับ
แต่เราก็
ไม่เป็นไรครับ
พยายามตีหัวเข้าบ้านเอา
ครับเราได้ใหญ่กว่าครับ
โอเค เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
23ครับ
คนจังหวัด
โคราชครับ
ไปปล่อยกิโลแล้ว
67ครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
ขวาครับ
นะก็ครบเครื่องอะเนาะ
ครับผม
ซ้ายขวาเราสูง100
172ครับ
เราชกมวยทั้งหมดดีประมาณ
100 กว่าครั้งแล้วครับ
ฝากน้องให้เชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ฝากพี่น้องชาวโคราชเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ